ทุกคนเจ้า เวลากินเหล้าแล้วเนี่ยค่ะ ตอนที่ว่าบ่กินเหล้าเนี่ย เราจะเป็นคนหนึ่ง พอกินเหล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราเริ่มเยียะให้เกิดความ เขาฮ้องว่าจะใดหรอ อวดเก่ง อวดอันนั้นอันนี้ อ่า แล้วบางทีน่ะค่ะ บางคนน่ะ เราจะเห็นตามข่าวมันก็เจ้าที่ว่ามีการฆ่ากัน ยิงกัน ตอนที่ว่ากินเหล้าแล้วอะ จากเดิมทีเนี่ยค่ะ เป็นเปี้ยนเป็นป้องกันจะดีอะ แต่ว่าพอเหล้าเข้าปากเต่าอั้นเลย คือประมาณว่าอาจจะเกิดการฆ่ากันได้ ฉะนั้นนะเจ้า การที่ว่าเราเลิกเหล้าได้เนี่ย มันก็จะยากให้ชีวิตเราดีจะได้พ่องนะเจ้า ตรงนี้นี่ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมมีบุคคลตัวอย่างที่ว่าเรามาฟังเปิ้นสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้คือเป็นซีรีส์ที่บอกว่าหลังเลิกเหล้าแล้ว ชีวิตการงานกะ ครอบครัวกะ เพื่อนร่วมงานดีจะได้นะเจ้า อ่ะ เอาเจ้า เลิกเหล้าแล้วชีวิตเปลี่ยนไปจะได้พ่อง การงานเป็นจั่งใดพ่อง
การงานดีครับ จากที่ว่าบกพร่องก็กลับคืนมาดีครับ
อืม
ขับรถ ขับรถต่างน้ำก็ได้วันสามเที่ยวสี่เที่ยว
อืม อืม เก่งบ่
จากจากกินเหล้านั่นแตะบ่ได้
แต่บ่ได้ว่าเมา ขับบ่ลุกแม่นบ่ <laughs> อ๋อ
เมา เออกลัวรถไปคว่ำกลัวซะวะ
ใช่ ๆ ๆ
แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็มั่นใจ จากเขาบ่ใครเข้ากับตอนที่ระหว่างกินเหล้าเนาะมาเดี๋ยวนี้กลับมาเป็นมิตรหมด
อืม อืม
ดีหมดมีหยังหยิบยื่นให้กันกินแบบเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
อืม
คือมันดีตรงนี้ครับที่ว่าเลิกเหล้าเลิกหยังเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วครอบครัวเปื้อน อ่า ญาติยายพี่น้องเราหันว่าเราเลิกเหล้าแล้ว เปิ้นมีความรู้สึกจะใดบ้างล่ะ
ดีหมดครับ
อืม
ยกยอว่า ตัดได้จะได้ แล้วก็มันบ่เคยมีในในในโลกนี้มันบ่เคยมีสักกี่คนที่ว่าจะเป็นเจ้านี่นะ
แม่นแล้วเจ้า
อ่า อ่ามาปะเนี่ยมาปะผมเนี่ยเป็นคนแรกในตำบลนะที่ว่ายะได้นะ
เจ้า ใช่ เยี่ยม
ครับครับเขาก็ดีใจกันหมดครับญาติพี่น้อง
อืมเจ้า
ลูกเต้าอย่างหลานอย่างดีหมด
แม่น
เนี่ยเนี่ยเฮาเมาสมัยที่เมาอยู่เขาก็บ่ใครสูงสิงหยังกับเฮาครับ
อืม
พอเฮาเลิกได้ปุ๊บคนใดก็มาเป็นมิตรหมดครับ
แม่น
ครับ
เนาะ
ไปทางใดก็มีคนตักคนถามครับ ครับ
เนี่ยเจ้า
ครอบครัวก็มีความสุขครับ
อืม
วันเนี้ย
เยี่ยมเลย แล้วสตังค์ก็มีหนักขึ้นกว่าเดิมแม่นก่อเพราะว่าบ่ต้องเอาสตังค์ไปเสี่ยงค่าเหล้า
อ่าตังก็มี ครับเพราะว่า
<laughs>
ตอนที่กินน่ะมันไปลงที่ขวดหมดครับ
เออแน่นอน
มีแต่เอาไปลงหมดอ่ะ
แล้วพอกินไปเพลินเนาะเพราะว่าบางทีคือว่ามีสตังค์ก็ไปแปะเขาไว้ก่อน
เพลินครับ ครับแปะ <laughs> เย็นสักเย็นเหมือนแหนมอ่ะ ต้องโอ้ติดข้างไว้อ่ะ
เงินเดือนออกต้องไปจ่ายค่าเหล้า
เออ
เมียคือว่าบางทีเหลือกึ่งหนึ่งของเงินเดือนแล้วกินเหล้าแหมอันเดือนหน้าไปแป๊ะเขาแหม
เออแป้แอม
เนี่ยเจ้าชีวิตของคนเฮานะคะแม้ว่าเฮาจะติดอยู่ในวงเวียนของการกินเหล้าแบบเรื้อรังนะคะเมื่อเฮามีใจนะคะเฮาสามารถทำได้นะคะแล้วพอเลิกเหล้าแล้วก็จะเป็นเหมือนกับลูกค้าตัวอย่างของเฮาที่เล่าให้ฟังตะกี้นะคะดีขึ้นบ่ว่าจะเป็นการงานอ่าครอบครัวเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีสตังค์นักกว่าเดิมเพราะว่าบ่ต้องไปลงในขวดเหล้าต่อไปนี้เนี่ยค่ะก็คือจะเพื่อสุขภาพของตัวเองแล้วเปลี่ยนจากคนที่ว่ากินเหล้างอมแงมตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับการที่ว่าจะมีชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมที่ดีหั้นแล้วก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะไผที่ว่ายังติดอยู่ในเขาฮ้องว่าวัฏจักรการกินเหล้าอยากจะเลิกสักทีนะคะเข้ามาปรึกษาข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมเรื่องยาและสุขภาพได้นะเจ้าหรือว่าทักตามนี้ได้เลยสำหรับคนที่ว่าอยู่ทางระบบออนไลน์นะคะแต่ว่าคุณคนที่ว่าจะเลิกเหล้าเนี่ยต้องมาอู้กับข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมก่อนนะคะบ่ใจ้ว่าฮื้อลูกฮื้อเมียฮื้อแฟนทักมาหาอันนี้บ่เอานะคะเพราะว่าคนที่ว่าจะเลิกเหล้ายังบ่มีใจเลยยังบ่ทักเข้ามาเลยฉะนั้นคือการที่ว่าจะยะให้คุณเลิกเหล้าได้อะข้าเจ้าคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอมันก็เราพอเลิกแล้วแล้วสักสามเดือนสี่เดือนคุณก็อาจจะกลับไปกินเหล้าแหมมันจะเลิกเหล้าไปแบบว่ายั่งยืนเหรอมันก็ฉะนั้นคนที่ว่าต้องการเลิกเหล้าคุณต้องมีใจมีใจแล้วเข้ามาอู้กับข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมเรื่องยาและสุขภาพไผสะดวกเข้ามาหน้าร้านเข้ามาอู้กันในร้านจะเยี่ยมมากไผที่ว่าอยู่ในระบบออนไลน์ไกลมากข้าเจ้าอยู่เมืองเหนือเป็นสาวแพร่อำเภอลองจังหวัดแพร่แต่ถ้าคุณอยู่ปุ่นปัตตานีมันไกลกันแก่อันนี้เราสามารถรักษาตามวิดีโอคอลได้แต่ว่าจะต้องมีการลงทะเบียนแล้วที่สำคัญขออู้กับคนต้องการเลิกเหล้านะเจ้าบ่ฮื้อลูกบ่ฮื้อเมียบ่ฮื้อแฟนทักเข้ามาแล้วก็ถามว่ามียาอะหยังในการรักษาก็จะอี้บ่เอานะคะเพราะว่าคนจะเลิกยังบ่มีใจเลยข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมจะช่วยได้อย่างใดแต่ถ้าคุณมีใจข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมมั่นใจค่ะว่าสามารถเนี่ยให้คุณเลิกเหล้าได้เลิกแล้วยังบ่แหนมเลิกแบบยั่งยืนเลยนะคะแล้วก็จะปรับร่างกายของคุณที่ว่ามันลุมันเสียจากเหล้าเนี่ยค่ะฮื้อกลับกลายเป็นคนคนหนึ่งที่ว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นอย่างแน่นอนเจ้าจะได้เข้ามาอู้กันนะเจ้าบ๊ายบาย